กระแสข่าวฟุตบอลไทยกลับมาร้อนแรงอีกครั้งเมื่อโลกออนไลน์พากันติดแฮชแท็กด่วนฟีฟ่าถึงทีมชาติไทยชนาธิปแพงสุด 300 ล้านบาท ACL อีกอร์เสริมสโมสรต่างๆไม่ได้มองแค่การอยู่รอดแต่เริ่มมองถึงความสำเร็จในเวทีที่ใหญ่กว่าการลงทุนในนักเตะในสายตาฟีฟ่ามูลค่าของนักเตะซูเปอร์สตาร์อย่างชนาธิปสรงกระสินธ์รวมถึงความเคลื่อนไหวในระดับสโมสรของไทยลีกโดยเฉพาะการเสริมทัพของราชบุรี FC ที่การบริหารจัดการที่โปร่งใสและยั่งและระดับทวีปบรรยากาศเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าฟุตบอลไทยกำลังเดินหน้าอาจไม่ได้หมายถึงความเร่งรีบเพียงอย่างเดียวแต่สะท้อนถึงช่วงเวลาสำคัญของฟุตบอลไทยช่วงเวลาที่ทุกการตัดสินใจทุกการลงทุนและทุกผลงานในสนามมีผลต่อทิศทางในอนาคตการที่ฟีฟ่ามองเห็นศักยภาพการที่นักเตะไทยมีมูลค่าสูงและการที่สโมสรไทยกล้าลงทุนล้วนเป็นสัญญาณว่าฟุตบอลไทยกำลัง
เพื่อยกระดับราชบุรีเองสะท้อนถึงการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นในไทยลีกสู้ราชบุรี ซึ่งเป็นประเด็นที่เชื่อมโยงหลายเรื่องใหญ่เข้าด้วยกันทั้งภาพลักษณ์ของทีมชาติไทยคุณภาพการพัฒนาศูนย์ฝึกและการสร้างแบรนด์สโมสรเป็นสิ่งที่เริ่มเห็นชัดเจนขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้จะส่งผลดีต่อฟุตบอลไทยในระยะยาวหากมีเตรียมรับมือศึกหนักทั้งในประเทศยั่งยืน สุดท้ายแล้วแฮชแท็กด่วนที่ถูกใช้กับข่าวเหล่านี้ เข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญที่ทั้งโอกาสและความท้าทายถาโถมเข้ามาพร้อมกันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ในมุมของฟีฟ่าชื่อของทีมชาติไทยถูกพูดถึงมากขึ้นในช่วงหลังไม่ใช่แค่ในฐานะทีมจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีแฟนบอลเหนียวแน่นแต่ยังเป็นทีมที่มีพัฒนาการชัดเจนในเชิงโครงสร้างและตัวผู้เล่นการที่ฟีฟ่าติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในช่วงที่มีการแข่งขันระดับนานาชาติและการจัดอันดับ
ก้าวเข้าสู่บทใหม่บทที่เต็มไปด้วยความหวังความท้าทายและความคาดหวังจากแฟนบอลทั้งประเทศซึ่งทุกคนต่างอยากเห็นคำว่าความสำเร็จโลกสะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยเกิดขึ้นจริงในสนามฟุตบอลระดับเล็กอีกต่อไปแต่กำลังถูกมองว่าเป็นหนึ่งในชาติที่มีศักยภาพในการยกระดับฟุตบอลในภูมิภาคการส่งสัญญาณหรือข้อสังเกตจากฟีฟ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานการจัด
ไม่ใช่แค่ในกระแสข่าวแต่ไม่ ได้อยู่แค่ในเรดาร์เล็กๆนานาชาติ
การแข่งขันระบบเยาวชนหรือการบริหารจัดการล้วนเป็นแรงกดดันเชิงบวกที่ทำให้สมาคมฟุตบอลไทยต้องขยับตัวอย่างจริงจัง เมื่อพูดถึงทีมชาติไทยชื่อแรกที่แทบทุกคนคิดถึงคือชนาธิป สรงกระสินธ์นักเตะที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหัวใจสำคัญของทีมมาอย่างยาวนานและการที่มีกระแสประเมินมูลค่าของเขาสูงถึง300ล้านบาทก็ไม่ใช่เรื่องเกินจริงในมุมของตลาดฟุตบอลเอเชียชนาธิปไม่ใช่แค่นักเตะฝีเท้าดีแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จของนักฟุตบอลไทยในต่างแดนจากการไปพิสูจน์ตัวเองในเจลีกญี่ปุ่นจนได้รับความเคารพจากทั้งเพื่อนร่วมทีมและคู่แข่ง สิ่งที่ทำให้มูลค่าของเขาพุ่งสูงไม่ใช่แค่ผลงานในสนามแต่รวมถึงภาพลักษณ์ความเป็นมืออาชีพและอิทธิพลต่อ เกมซึ่งหาได้ยากในนักเตะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มูลค่า300ล้านบาทอาจฟังดูเป็นตัวเลขที่เกินจริงสำหรับแฟนบอลบางกลุ่มแต่หากมองในเชิงธุรกิจฟุตบอลมันสะท้อนถึงแบรนด์ของนักเตะอย่างแท้จริงชนาธิปสามารถสร้างมูลค่าให้กับสโมสรได้ทั้งในแง่ผลงานการตลาดและการขยายฐานแฟนบอลเขาเป็นนักเตะที่แฟนญี่ปุ่นจดจำได้ทันทีเป็นนักเตะไทยที่ถูกพูดถึงในสื่อระดับทวีปและเป็นตัวอย่างให้เยาวชนไทยเห็นว่าการไปเล่นในลีกชั้นนำไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝันเมื่อฟีฟ่าและองค์กรฟุตบอลระดับโลกเห็นนักเตะแบบนี้ย่อมส่งผลทางอ้อมต่อภาพลักษณ์ของทีมชาติไทยโดยรวม ในขณะเดียวกันประเด็นใน CA ที่ถูกพูดถึงก็เป็นอีกด้านหนึ่งของความท้าทายฟุตบอลสมัยใหม่เต็มไปด้วยความเข้มข้นการบาดเจ็บอย่างเอ็นไขว้หน้าเข่าหรือ CA คือฝันร้ายของนักเตะทุกคนและเป็นสิ่งที่ทีมชาติและสโมสรต้องบริหารจัดการอย่างระมัดระวังหากผู้เล่นแกนหลักได้รับบาดเจ็บหนักไม่เพียงส่งผลต่อผลงานในสนามแต่ยังส่งผลต่อมูลค่าทางการตลาดและแผนการระยะยาวการที่ข่าวเกี่ยวกับ ACL ถูกโยงเข้ามาในกระแสนี้จึงสะท้อนถึงความกังวลของแฟนบอลต่อสภาพร่างกายของนักเตะตัวหลักและการเตรียมพร้อมของทีมงานสตาฟทั้งในระดับสโมสรแอร์ และทีมชาติ อีกชื่อหนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างมากคืออีกอร์นักเตะต่างชาติที่ถูกดึงเข้ามาเสริมทัพเพื่อสู้ศึกหนักโดยเฉพาะกับราชบุรี FC การเสริมผู้เล่นต่างชาติคุณภาพสูงเป็นกลยุทธ์ที่หลายสโมสรไทยลีกเลือกใช้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในเกมที่ต้องเจอกับคู่แข่งระดับทวีปหรือทีมที่มีศักยภาพใกล้เคียงกันอีกอร์ถูกมองว่าเป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่จะช่วยยกระดับเกมรุกหรือเกมรับของทีมขึ้นอยู่กับบทบาทที่โค้ชวางไว้และการมาของเขาไม่ใช่แค่การเติมเต็มตำแหน่งแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าราชบุรีพร้อมท้าทายความสำเร็จอย่างจริงจัง ราชบุรี FC เป็นสโมสรที่มีฐานแฟนบอลแข็งแรงและมีประวัติการสร้างทีมที่น่าสนใจมาโดยตลอดการเตรียมทีมเพื่อสู้ศึกหนักทั้งในไทยลีกและรายการระดับเอเชียทำให้การเลือกผู้เล่นอย่างอีกอร์มีความหมายมากกว่าการซื้อขายทั่วไปมันคือการวางหมากเพื่อยกระดับสโมสรในระยะยาวการเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งต้องอาศัยนักเตะที่มีประสบการณ์ความแข็งแกร่งทางร่างกายและความเข้าใจเกมในระดับสูงซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เล่นต่างชาติสามารถเข้ามาเติมเต็มได้หากการปรับตัวเป็นไปอย่างราบรื่นอีกออาจกลายเป็นกำลังหลักที่ช่วยพาราชบุรีไปไกล ลกว่าที่เคย เมื่อมองภาพรวมของกระแสนี้จะเห็นได้ว่าฟุตบอลไทยกำลังถูกพูดถึงในหลายมิติพร้อมกันทั้งระดับโลกระดับทีมชาติและระดับสโมสรการที่ฟีฟ่าจับตามองทีมชาติไทยการที่นักเตะอย่างชนาธิปถูกประเมินมูลค่าสูงถึง300ล้านบาทและการที่สโมสรอย่างราชบุรีเดินหน้าเสริมทัพอย่างจริงจังล้วนเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านจากฟุตบอลที่เน้นความสนุกและ passion ไปสู่ฟุตบอลที่มีโครงสร้างมีการวางแผนและมีมูลค่าทางเศรษฐกิจชัดเจนมากขึ้น แฟนบอลไทยเองก็มีบทบาทสำคัญในกระบวนการนี้เสียงเชียร์เสียงวิจารณ์และการติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดทำให้สโมสรและสมาคมไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกต่อไปความคาดหวังที่สูงขึ้นหมายถึงแรงกดดันที่มากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นแรงผลักดันให้ทุกฝ่ายต้องพัฒนาไม่ว่าจะเป็นคุณภาพสนามการถ่ายทอดสดมาตรฐานผู้ตัดสินหรือระบบเยาวชนทุกองค์ประกอบล้วนถูกจับตามองและเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก ในมุมของทีมชาติไทยการมีนักเตะที่มีมูลค่าสูงและได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติเป็นทั้งโอกาสและความท้าทายโอกาสคือการดึงดูดความสนใจจากสปอนเซอร์การยกระดับภาพลักษณ์และการสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่แต่ความท้าทายคือการรักษามาตรฐานการดูแลสภาพร่างกายของนักเตะและการสร้างทีมที่ไม่พึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งมากเกินไปเพราะฟุตบอลคือกีฬาของทีมไม่ใช่ของบุคคลแม้ชนาธิปจะเป็นซูเปอร์สตาร์แต่ความสำเร็จที่แท้จริงต้องมาจากระบบและความร่วมมือของทุกคน ส่วนในระดับสโมสรการเสริมทัพอย่างอีกอร์เพื่อสู้กับราชบุรีหรือ